ครับ นะตอนนี้ก็ใกล้จะถึงนะครับหลักกิโล จอมปลวกนะครับนางฟ้าแสงมณี นางฟ้าพรสวรรค์ นางฟ้า รถาทิพย์แล้วนะครับ ก็ยังมีผู้คนประชาชนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมานะครับ ขับข้างนะครับ เดี๋ยว เรา นะครับ ผมจะพา พี่น้องนะครับไปชม ส่องตัวเลขนะครับ วันนี้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับมาจากต่างแดนต่างทิศต่างทางนะฮะ คนขายลอตเตอรี่ก็มีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ หลักกิโลจอมปลวกนะครับนางฟ้าแสงมณีนะครับ นาง ทั้งสามพระองค์นะครับ ยังมีผู้คนมาขอโชคขอลาภอยู่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่ยายนี่เลขอะไรนี่ตรงนี้นี่ ฮะเห็นไหมยาย เห็นไหมนี่ เห็นไหมยาย ไม่เห็นอีก
ตาไม่เห็น
ตาไม่เห็นบ่ โอ้นี่ชัดเลยครับท่านผู้ชมนะครับยายอยู่ไกลมองไม่เห็นครับ เอ่อต้องไปกลับไปถามตาก่อนนะครับ ถึงจะมองเห็นนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ
ตาอยู่นี่แหละไม่ต้องไปถาม
มาแล้วครับมาแล้วครับถูถูถูโดยไม่ต้องใช้แป้งนะครับท่านผู้ชม เจอยังครับ พี่เจอเลขยัง
ก็เจออยู่ค่ะ เจอข้างนั้น
นะเจอข้างนั้นเป็นเป็นตัวเลขอะไร
จ้ะ อยู่ฝั่ง เห็นเป็นหก
หกแปดแปดนะคะ
เป็น
เป็น
แปดสามตัว
แปดสามตัวเป็นเป็นอะไรนะ
เห็น เห็นแปดเป็นหกแล้วก็เป็นแปดเป็นแปด
เป็น
โอ้เป็นแปดเป็นหกเป็นแปดเป็นแปด
เป็นแปดค่ะ
พูดง่ายๆก็คือแปดหกแปดแปด
ใช่
ใช่ค่ะ
มาแน่ไหมงวดนี้
มาแน่ค่ะ มาบนค่ะมาบน
คิดว่ามาบน
มาบนนะฮะ
มาบนสามตัวเลยนะคะ
มาบนสามตัวเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยนะสาวมาจากศรีสะเกษนะครับกำลังส่องตัวเลขนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าจะเห็นจะจะหรือเปล่านะครับ ประกอบด้วยตัวเลขหลักกิโลก็มีสองสองหกนะครับแปดแปดเจ็ดนะครับ อ้อมอยู่บนหลักกิโลนะครับท่านผู้ชม
สี่ตัว ถ่ายอะไรกันเนี่ย ถ่ายแล้ว ถ่ายมากมากเขามากเห็นเลย
แปดหกแปดแปดเลยใช่ไหม
เนี่ย แปดหกแปดแปดค่ะ
อืม นี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับตรงนี้ นะที่ศาล หลักกิโลจอมปลวกนะครับนางฟ้าแสงมณีนะครับก็มีคน โชคดีนะครับนำ ช้างนะครับ สองเชือกนะครับ ไก่ สามตัวนะครับแล้วก็ม้านะครับสี่ ตัวนะครับมาถวายนะครับตรงนี้นะครับ เจอยังพี่ เห็นเป็นตัวเลขหรือยัง
ถูอะไรนักหนา
เออมองมองดูเลยได้เลยดิ
เออมองดูนี่เลขอะไร
เฮ้ยไอ
คุณพี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากศรีสะเกษจ้า
ศรีสะเกษบ่
จ้า
อู้
มาไหว้แม่นางฟ้าจ้ะ
โมมาไหวแม่นางฟ้าขอโชคขอลาภเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
หาสิได้เก้าสิบล้าน
จ้ะได้ได้อยู่
โอ้
<laughs> จ้าสาธุ
ยขอให้ ขอขอให้ได้เด้อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดีนะฮะ คุณพี่ สี่ท่านนี้ก็มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาขอโชคขอลาภกับนางฟ้าแสงมณี นางฟ้า พรสวรรค์นางฟ้า รัฐาทิพย์นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ นี่นะครับผมจะแพนไปใกล้ๆนะฮะแล้วก็ให้ชมนะฮะ ว่าเหมือนอ่า องค์นางฟ้าทั้งสามพระองค์หรือเปล่านะครับ แมนบอคุณยายแมนบอ อืม เนี่ยทั้ง นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ นางฟ้า มาปรากฏกายนะครับ นะครับนั่งนะครับ นั่งบ่ยาย ตรงนี้นะครับ เป็นรูปนางฟ้านะครับ จุติอยู่ตรงนี้นะครับ ได้เลขอะไร ได้เลขอะไรยาย
เรื่องอะไรนี่
อืม เลขอะไรยายยายมองไม่เห็นบ่
โบ
สี่สี่
ถูทู่เลย
นี่สี่สี่ยายเห็นไหมนี่
ไหน
หนึ่งหนึ่ง
สี่สี่นี่ดูดีๆดิ นี่นะครับท่านผู้ชม
นี่นว่าซีซีนี่
เออ
โอ้มัดมาเปลี่ยง
ยายนะครับส่องได้เลขนะครับ สี่สี่นะครับท่านผู้ชมนะฮะ ซี เอ็ม ซี นะครับ ไอเห็นตรงไหนครับลองชี้ดูหน่อยครับชี้ดูหน่อย ไหนครับ เอานิ้วชี้ไปก็ได้ครับ
เห็นแล้วเบิ่งในภายในนี่มันเห็น
เออไม่เห็นเอาดูทางโทรศัพท์ก็ได้
จ้ะ
ไหนไหนไหนตรงไหนไหน
นี่นี่สองนี่ห้า
เออ ไหนสองห้า
นี่นี่ห้านี่สอง
โอ้ ครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมส่องนะฮะ แล้วก็ดูตัวเลขไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้นะครับชัดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับชัดขึ้นมานะครับ
เราไม่เลขสามหมอ
เลขอะไรยาย
ไหน
นี่เลขอะไรยาย
ข้างล่างบ่
นี่นะครับตรงนี้เลขอะไรข้างหลังนี่เลขอะไรยาย เลขอะไร